วิธีอ่านแชท Messenger โดยไม่ให้เพื่อนที่ส่งมารู้ว่าเราอ่านแล้วมาดูวิธีทำกันค่ะ วิธีเปิดการอ่านข้อความในแชท Messenger แบบไม่ให้เพื่อนที่ส่งมารู้ว่าเราอ่านแล้วนะคะ เราสามารถทำได้ค่ะ ตัวอย่างแบบนี้นะคะ เวลาที่เราอ่านแชทนะคะ เวลาเพื่อนส่งมาถ้าเราเปิดอ่านแล้วนะคะ รูปคำว่าอ่านแล้วจะเป็นรูปเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการให้เขารู้ว่าเราอ่านนะคะ กดกลับค่ะ ไปที่3ขีดมุมซ้ายด้านบนนะคะ แตะเข้าไปได้เลย ไปที่รูปตั้งค่าฟันเฟือง แล้วให้ไปที่หัวข้อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะคะ แตะเข้าไปค่ะ ไปที่ใบตอบรับการเปิดอ่าน แล้วกดปิดไว้แบบนี้ค่ะ ต่อไปถ้าเพื่อนส่งอะไรมานะคะ เราเปิดอ่านเขาก็จะไม่รู้นะคะ แบบนี้ค่ะ ลองส่งดูนะคะ หลังจากเพื่อนส่งมาแบบนี้นะคะ เราไปเปิดอ่านค่ะ เขาก็จะไม่รู้ว่าเราอ่านแล้วนะคะ เห็นไหมคะ รูปเราจะไม่ขึ้นด้านล่างแบบนี้เลย ใครต้องการที่จะอ่านแชทแบบไม่ให้เพื่อนรู้ เราสามารถเปิดได้เลยนะคะ สำหรับวิธีนี้นะคะ เราอ่านข้อความเพื่อนได้ทั้งหมดเลยนะคะ เว้นแต่เราจะตอบกลับนะ ถ้าเราตอบกลับเมื่อไหร่เพื่อนจะรู้ทันทีว่าเราอ่านแล้วนั่นเองค่ะ การอ่านข้อความนะคะ เขาพิมพ์อะไรมาก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ตอบกลับ เราจะดักอ่านเขาได้ทั้งหมดเลย จะเปิดอ่านกี่ครั้ง เปิดดูกี่รอบก็ได้ค่ะ เพื่อนจะไม่รู้เลยนะคะ ว่าเราอ่านแชทนั้นแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ